ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ เสียงปรบมือมีความเกรงใจ ถ่ายเองแล้วก็ดูเองครับ พอดี นะครับก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกไก่คือท่านนายกศักดิ์ชัยวิสารผลนะครับให้ มาต้อนรับคณะศึกษาดูงานนะครับ โดยเฉพาะท่านนายก อภิชาตินะครับอภิชาติ วันนี้นะครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับ ครับก็ต้อนรับอย่างเป็นทางการครับ ขอต้อนรับท่านนายกอภิชาติยินดียิ่ง ทุกสิ่งดูงามกันในวันนี้ รวมความรัก ร้อยน้ำจิตมิตรไมตรี จากพี่ๆเพื่อนพ้องน้องทุกคน คณะผู้บริหารพนักงาน ก็น่ารัก พอสบพักค่ำคืนนี้ ดีใจล้น ไม่มีเขามีแต่เราทุกๆคน ที่เป็นล้น ประสานจิตมิตรไมตรี ครับขอบคุณมากครับ ก็เรียนนะครับท่านนายกนะครับท่านนายกอภิชาตินะครับตอนแรกครับเดินเข้ามานะครับย่างก้าวนะครับคิดว่าเป็นหนุ่มที่ไหนครับ หนุ่มรูปร่างหล่อนะครับรูปร่างหล่อหน้าตาดีนะครับนี่ก็เรียกว่าหนุ่มนายกคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับที่มาดูนะครับ ก็ต้อนรับนะครับ ก็เรียนนะครับท่านนายก อภิชาตินะครับแล้วก็ท่าน ประธานสภารองประธานสภานะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเคียนซานะครับท่านผู้อำนวยการกองสวัสดิการ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกรรมการชุมชนประธานกลุ่มสตรีประธานอสมพนักงานเทศบาลตำบล เคียนซาอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่รักทุกท่านนะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ก็ได้รับการประสานงานกับน้องบีไม่ทราบน้องบีคนไหนครับ น้องบีอ๋อคนหน้าตาดีสวยนะครับผมไม่ทราบ หน้าตาดีสวยนะคนสุราษฎร์นี่สวยกันหมดทุกคนเลยนะครับ สวยหน้าตาดีกันหมดทุกคน นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เทศบาลเมืองราชบุรีด้วยความยินดียิ่ง คนเมืองคนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกรวัดขนอนหนังใหญ่ตื่นใจทำงานตลาดน้ำดำเนินเทินหางข่าวไหลหลางย่านวิสุทธานีนะครับต้อนรับสู่เทศบาลเมืองราชบุรีนะครับเนื่องจากว่าท่านนายกไก่นะคือท่านนายกศักดิ์ชัยวิสารผล ท่านติดภารกิจนะครับพาผู้คณะผู้บริหารไปศึกษาดูงานต่างประเทศนะครับคือไปประเทศจีนนั่นเองครับด้วยงบประมาณของท่านเองนะครับไม่มีงบประมาณหลวงเลยนะครับเนื่องจากว่าคณะผู้บริหารแล้วก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ท่านก็คงจะไปดูงานตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับวันเสาร์ก็น่าจะเดินทางกลับมาคืนนี้นะครับ วันนี้ก็เลยมาต้อนรับนะครับท่านนายกอภิชาติพร้อมด้วยคณะ นะครับก็คงจะต้อนรับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง เมื่อทุกท่านเมื่อมาแล้วนะครับก็ จะขอแนะนำคณะ เทศบาลเมืองราชบุรีที่มาต้อนรับในวันนี้นะครับก็มีใครบ้างนะครับ ท่านแรกนะครับท่านแรกก็คือ คุณเกรียงศรีแก้วรัตนะประธานชุมชนสมบูรณ์กุลนะครับ ดูได้เลยครับตรงบริเวณด้านหน้านั่นเองนะครับท่านที่สองนะครับท่านที่สองนะครับ คุณวิภารัตน์ทองอุดม เลขาธิการประธานชุมชนสามัคคีนะครับอยู่ด้านโน้นนะครับและท่านที่สามนะคุณสม ศรีชูนาประธานชุมชนเขาวังบินราเทศบาลเมืองราชบุรีนั่นเองนะครับ ยังไงก็นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับอย่างเป็นทางการเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะ เป็นทางการอีกรอบหนึ่งแต่วันนี้ก็ขอให้มีความสุขกันแล้วกันนะครับมีความสุขในการรับประทานอาหาร มีความสุขในการรับชมรับฟังเพลงนะครับสำหรับผม ยังไม่ได้แนะนำนะครับขอแนะนำสักนิดหนึ่งนะครับ แนะนำอีกครั้งนิดหนึ่งนะครับ สำหรับผมคือ นายสุกันทองแบบนะครับตำแหน่งศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีครับ ยินดีต้อนรับ ในช่อง YouTube นะครับเข้าไปดูได้นะครับช่องสรจิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ ช่องร้องเพลงก้องท้องถิ่นไทยเข้าไปดูได้ครับประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับทุกท่านนะครับได้ถ่ายไว้ก็จะคงจะอยู่ในช่อง YouTube ด้วยครับเป็นการเผยแพร่ ทางด้านเทคโนโลยีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับในการรับประทานอาหารนะครับท่านนายกนะครับแล้วก็ท่านนายกที่เดินทางมาจากบ้านโป่งด้วยนะครับ มีความสุขด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะขับกล่อม ดนตรีครับ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ ถ้าหากว่า ท่านนายกนะครับแห่งชาติอยากจะร่วมร้องเพลงหรือคณะอยากจะร่วมสนุกก็ยินดีนะครับยินดีท่านนายกไก่บอกว่าคืนนี้เต็มที่เลยนะครับ ขอให้มีความสุขครับนะครับก็บอกว่า โอ้อาหารหวานคราวแสนอร่อยนะครับ ทานน้อยหน่อยอร่อยกำลังเหมาะ หากทานมากลำบากถึงกระเพาะต้องพอเหมาะพอควรชวนชื่นใจให้พอดีพอดีกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเห็น นะครับ ท่านประธานสภารองประธานสภาท่านนายกนะครับได้ทานข้าวนะครับได้ก็ดีใจแล้วนะครับเป็นไงครับบ้างครับไปศึกษาดูงานมาครับ สนุกไหมครับ ก็คงจะมีความสุขคงจะมีความสุขนะครับหลังจากที่ทุกท่านได้ร่วมรับประทานอาหารเสร็จท่านนายกก็คงจะได้มาพูดความในใจและก็มาแจ้งว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไปที่ไหน แต่ที่แน่ๆต้องไปเยี่ยมเยือนเทศบาลเมืองราชบุรีเสียก่อนนะครับเนื่องจากว่าเทศบาลเมืองราชบุรีนั้นมีแลนด์มาร์คใหม่เขาเรียกว่าโอ่งมังกรพันปีนะครับโอ่งมังกรพันปีแล้วก็จีปาถาบ้านคูบัว แล้วก็มีเกี่ยวกับการต้อนรับนะครับการต้อนรับก็เรียกว่ากีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับครั้งที่ 39 นั่นเองจะมีพี่น้องประชาชนนะครับชาวประเทศไทยของเรานะมาร่วมนะครับมา ราชบุรีก็เป็นแสนทีเดียวนะครับ และสำหรับเทศบาลเมืองราชบุรีก็จัดงานรองรับด้วย น่าเสียดายนะครับถ้าหากว่ามาในช่วงวันที่ 21 ถึงวันที่ 31 ก็จะมีกิจกรรมดีๆแล้วก็จะให้พี่น้องนะครับที่เดินทางมาจากเทศบาลตำบล เคียนซาได้ร่วมสนุกร่วมร้องเพลงแล้วก็ได้รับการประกวดเลยนะครับเพราะว่าเราจัดประกวดร้องเพลงถึง4รุ่นด้วยกันนะครับคือรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีรุ่นอายุไม่เกิน 25 ปีรุ่นอายุไม่เกิน 60 ปีและก็รุ่นอายุ 61 ปีขึ้นไปครับ4รุ่นนะครับถ้าหากว่ามาในช่วงนั้นก็คงจะได้รับรางวัลไปทั่วหน้ากันเลยนะครับตรงนี้ก็คงจะขับกล่อมไปก่อนนะครับก็ขอให้มีความสุขในการรับประทานอาหารขอให้มีความสุขในการรับชมรับฟังเพลงและก็ขอให้พักผ่อนหย่อนใจนะครับมาราชบุรีอย่างมีความสุขนะครับ กลับมาแล้วก็ด้วยความยินดีด้วยความดีใจนะครับช่วงนี้ก็คงจะขับกล่อมเพลงเย็นๆให้กับทุกท่านทุกคนได้ รับชมกันนะครับชื่นชอบเพลงอะไรเราก็ร่วมสนุกนะครับท่านนายกก็จัดมาได้นะครับ ท่านนายกก็หน้าตาดีหล่อไม่แพ้นายกไก่เหมือนกันนะครับสูงใหญ่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ